สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะมาพบกับร้านกาแฟบ้านควายแคนะคะ เป็นร้านที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะอำเภอเชียงยืนตำบลเชียงยืนนะคะ ร้านในส่วนของร้านเรานะคะ จะมีเป็นเน้นทางอาหารกับเครื่องดื่มนะคะ กาแฟเนี่ยก็จะเป็นกาแฟสดอาหารจะเป็นอาหารไทยนะคะ ทางร้านเราจะเปิดตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ลูกค้าสามารถ มาเที่ยวชมได้เลยค่ะ ในส่วนของ จุดเด่นของทางร้านเรานะคะ ก็จะมีเป็นควายแคระค่ะ ก็จะเป็นควายที่เป็นคุณพ่อก็คือผสมพันธุ์เองเลยคิดค้นพันธุ์เองเลยนะคะ ก็จะมีน้องอยู่ประมาณ 62 ตัวค่ะ เป็นควายแคระทั้งหมดเลย ก็จะมีสีชาติพันธุ์ที่แตกต่างกันไป ก็ในส่วนของเมนูน้ำที่เราจะแนะนำนะคะ ก็จะเป็นตัวเป็นกาแฟสดค่ะ ทางร้านเราก็ใช้เป็นกาแฟสดเลย จะมีเป็นลาเต้เย็นคาปูมอคค่า แล้วก็เป็นอเมริกาโน่นะคะ ก็ในส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นคาปูชิโน่เย็นนะคะ เป็นกาแฟสดเลย แล้วก็ในส่วนที่เป็นอาหารของเรานะคะ เป็นอาหารไทยทั้งหมดนะคะ เป็นทำเองนะคะ ก็ขอแนะนำเป็นตัวอย่างเป็นเมนู signature ของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นยำปลาดุกฟูค่ะ คือเราสามารถพูดได้เลยว่าเป็นปลาเนื้อปลาแท้ๆนะคะ ไม่ผสมแป้ง เพราะว่าเราก็ใส่ใจนะคะ ทุกรายละเอียดในการทำแล้วก็ถูกสุขอนามัยแน่นอนค่ะ ก็ในส่วนของน้ำยำกับยำปลาดุกฟูนะคะ ก็จะเป็นน้ำยำที่มีรสชาติแบบว่าซีซาร์มากๆเลยนะคะ แบบว่า ก็คือไม่ได้เผ็ดเกินไป ไม่ได้เปรี้ยวจนเกินไปนะคะ มีความลงตัวที่พอดีนะคะ ก็ทุกท่านสามารถทานได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น วัยผู้สูงอายุวัยกลางคนหรือว่าเป็นวัยเด็กนะคะ ถ้าได้ลองรับประทานก็คือชอบค่ะติดใจเพราะว่าอร่อยมากๆ ใช่ค่ะ ก็ในส่วนของบรรยากาศทางร้านนะคะ ก็มีทั้งแบบเป็นห้องแอร์แล้วก็เป็น outdoor นะคะ ก็คือจะมีมาตรการ social distancing แล้วก็มีแบบว่าการดูแลนะคะ ก็คือเราก็คือจะดูแลแบบว่าเช็ดโต๊ะทำความสะอาดทุกครั้งหลังจากที่ลูกค้าลุกหรือว่าลูกค้าจะมานั่งนะคะ ก็คือทำความสะอาดทุกวงจรก็คือครบเลยค่ะ ก็ในส่วนของบรรยากาศร้านนะคะ ก็จะมีแบบต้นไม้ มีสวน มีชิงช้า มีน้ำพุนะคะ ก็คือไม่ได้ติดที่จะเป็นห้องแอร์มากจนเกินไป ทุกคนก็สามารถเลือกนั่งได้เลยค่ะ ในส่วนของทางร้านเรานะคะ ก็จะ ปิดทุกวันจันทร์นะคะ เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ สามารถติดตาม ข่าวสารนะคะได้ทางเพจร้านกาแฟบ้านควายแคระในทาง Facebook ได้เลยค่ะ หรือว่าเป็นพิมพ์ใน Google ก็ได้ ก็สำหรับการเดินทางนะคะ ก็มีที่จอดรถหน้าร้านนะคะ บริการกว้างขวางค่ะ ก็ทางร้านเรานะคะก็มีบริการเป็น Delivery เนาะสามารถส่งถึงบ้านทุกคนนะคะ ผ่านทางแอป Fast Delivery ได้เลยนะคะสำหรับทุกท่านที่อยู่ในตัวอำเภอเชียงยืนนะคะ แล้วก็สามารถโทรจองโต๊ะโทรสั่งอาหารล่วงหน้าได้ค่ะ ที่เบอร์ 0865791324 นะคะ แล้วเราก็พบกันนะคะที่ร้านกาแฟบ้านควายแคระขอบคุณค่ะ